สวัสดีครับ อยู่กับ Joke MD นะครับ วันนี้จะ มา บอกวิธี เทวงปูนเลี้ยงกุ้งนะครับ อันนี้คือ ท่อ PVC ที่เราเจาะ ที่เอาน้ำออกนะครับ จะมี ข้องอ เกลียวนอกครับ อันนี้เชื่อมกันด้วย4หุน แล้วก็จะมีฝาเอาฝาขึ้นมาให้ดูนะ เป็นฝาเหลี่ยมนะฮะไว้อุดหัวฝาขันเลย
เออ เราปิดฝา
แล้วอันนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวต่อข้างบนนะป้าต่อให้เขาดูเลย
เออ
อันนี้ป้าผมใจร้อนรีบเทไปนะนี่ป้าต่อ ใส่กันเลยป้าหมุนไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเกลียวนอกเหมือนกัน
เออ
นี่ต่อเลยใส่ไปเลยป้าไม่เป็นไร
ตรงนี้มันต้องถอดออกยังไงได้
ต้องถอดตอนใส่นะครับ วิธีเจาะวงปูนก็คือใช้สกัดนะค่อยๆสกัดใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้าว
ต่อ
อันนี้นะต่อ นี่นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเกี่ยวปลาเกี่ยว ใช้ระดับไหนนั่นเลย ปูนที่ใช้เทเป็นปูนผสมทรายนะครับ ประมาณ5ถัง ถังแบบนี้ นี่นะฮะต่อ1วง ใช้ประมาณ5ถัง อยู่ใช่ไหมป้า เสร็จนะฮะแล้วก็เทปูนปกติเลย
ปกติ
ป้าเท ป้าทำปกติไปเลย นี่นะครับ ส่วนวิธีเตรียมหลังแบบเทเสร็จนะครับ 2-3 วัน วิธีล้างวงปูนนะคือถ้าไม่ล้างมันจะมีปูนมันจะมีสารอะไรเยอะแยะครับกุ้งมันจะตายได้ มีคนเคยลองปล่อย กุ้งแล้วตายนะครับ แบบไม่ได้ล้างวงปูนก่อน วิธีล้างวงปูนคือใส่น้ำส้มสายชูทิ้งไว้1อาทิตย์นะครับ แล้วปล่อยน้ำออก แล้วก็ เติมน้ำเต็มนะฮะอีก1อาทิตย์ ก็ปล่อยน้ำออกอีกเหมือนกันเป็นน้ำประปา2รอบ รอบแรกจะเป็นน้ำผสมส้มสายชูนี่เครดิตของลุงคำพรนะลุงคำพรแกทำวิธีบอกอยู่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ แกบอกละเอียดกับผมเยอะ <laughs> นี่ผมทำแบบรีบๆ วิธีเตรียม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ติดตามลุงคำพรแกเป็นเกษตรอินทรีย์ความรู้เยอะช่องแกผมชอบดู ก็ไปฝากตามดูด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ปาด ปึ๊บ ได้ไหมปะ แต่วุ่นๆหน่อยนะครับ ถือด้วยทำด้วย กล้องมันจะไม่นิ่ง มันต้องพักบ่อก่อนจะเลี้ยงนะครับใส่น้ำส้มสายชู ไว้1อาทิตย์แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็ขัดแล้วก็เติมน้ำประปาไปอีก1อาทิตย์แล้วก็ปล่อยน้ำออกทำ2เที่ยวนะครับ น้ำประปา2เที่ยว เสร็จเลย ตะกุกตะกักนิดนึง ทำกันเอง ไม่เสร็จแล้วโอ้ย คือตัวตรงที่ออกผมเอาท่ออื่นก็ได้ตรงนี้มันจะ เปลี่ยนเป็นวาล์วก็ได้ฮะแล้วแต่เราอันนี้ผมใช้ตัวปิดธรรมดา หรือท่านไม่ต่อตัวนี้ขึ้นมา เอาแบบไม่ทำแบบผม มันทำได้หลายแบบแล้วแต่ใครอยากทำแบบไหนฮะคือเอาเกลียวนอกแล้วก็ต่อท่อเข้าไปเลยก็ได้ แล้วก็เทอย่าให้ทับท่อฮะเดี๋ยวมันมีน้ำออก ไม่ต้องเอาตัวนี้ก็ได้แต่อันนี้เวลาเราขันออกข้างบนเนี่ยขันออกได้นะ เบื้องต้นฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับนี่กำลังจะเสร็จแล้ว ให้ดูปลาเกียร์ อ๋อไม่ธรรมดาช่างมันไม่ธรรมดา อ๋อ อ๋อ เสร็จ ตักน้ำหมดข้าวกิน หิวแล้ว